พี่ขาตอนนี้เป็นไงบ้างคะเกี่ยวกับผลักดันเรื่องกับผู้หญิงช่วยเหลือผู้หญิงตรงนี้
<laughs> ก็ก็ทำไปเรื่อยๆอะค่ะก็ก็เป็นสิ่งที่เราเหมือนแบบว่าเราก็มาทำ เอ่อเป็นนักเคลื่อนไหวทางด้านนี้อยู่แล้วนะคะกำลังจะทำเว็บไซต์ don't tell me how to dress dot com ให้คนเข้าไปศึกษาเรื่องเกี่ยวกับเอ่อวิธีการป้องกันความรุนแรงต่อผู้หญิงอะค่ะ
อืมมันยากง่ายยังไงบ้างคะตอนนี้เพราะมาขับเคลื่อน
ยากง่าย คือ ยากตรงที่ว่ามันเป็นเรื่องใหญ่อะ <laughs> แล้วมันทำวันเดียวมันคงไม่จบอะค่ะ มันแล้วมันเป็นเกี่ยวกับการเอ่อศึกวิธีเราวิธีที่เราสอนลูกๆหลานๆ วิธีที่เราเปลี่ยน mindset อย่างเงี้ยมันมันเป็นอะไรที่ต้องทำไปตลอดนะคะ
อืม
แล้วตอนนี้ซินดี้ก็เพิ่งเขียนหนังสือร่างกายของฉันฉันดูแลได้ ที่เป็นเครื่องมือให้คุณพ่อคุณแม่คุยกับลูกเรื่องเรื่องแบบสัมผัสที่ดีสัมผัสที่ไม่ดี การดูแลตัวเอง การเคารพสิทธิ์ของคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่จะมาช่วยกันขับเคลื่อนทางด้านนี้ค่ะ
อืมแล้วอย่างพี่ซินดี้เองคือดูแลในเรื่องของอะไรบ้างเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างที่แบบทำตรงนี้รณรงค์ตอนนี้เรื่องอะไรบ้างที่รณรงค์
คือซินดี้มีซินดี้มีแคมเปญชื่อ Don't Tell Me How to Dress นะคะซินดี้เป็นผู้ก่อตั้งอันนี้ก็
อ่า
สาม ปีแล้วนะคะก็ก็รณรงค์เหมือนเป็นการ สื่อ message ออกไปเรื่อยๆอะค่ะว่าผู้หญิงมีสิทธิ์ที่จะปลอดภัย ผู้หญิงมีสิทธิ์ที่จะแต่งตัวตามที่เธอชอบนะคะ ผู้หญิงมีสิทธิ์ที่จะไปทำงานไปเรียนหนังสือโดยที่ไม่ต้องกลัวเรื่องความรุนแรง หรือแม้แต่อยู่ในบ้านตัวเองก็ไม่ควรที่จะได้ พบกับความรุนแรงนะคะเอ่อก็เป็นเรื่องที่ยังถือว่าเป็นปัญหาใหญ่มากของสังคมไทยค่ะ
อืมจริงที่ผ่านมาสามปีมีคนให้คำปรึกษาเยอะขนาดไหนเข้ามาขอความช่วยเหลืออะไร
คือจริงๆ แล้วซินดี้ซินดี้ออกตัวก่อนนะซินดี้ไม่ได้เป็นคนที่ช่วยเคส เพราะว่าเราไม่ได้ถูกสอนมา เราไม่ได้เป็น expert ทางด้านนี้ซินดี้เป็นกระบอกเสียงเพื่อที่จะ
อืม
ให้สังคมเข้าใจว่าปัญหานี้มันรับไม่ได้ แล้วมันไม่ควรเกิดขึ้นแต่หากมีผู้หญิงที่ต้องการการ
อืม
ช่วยเหลือนะคะ หรือความปรึกษาซินดี้ก็จะส่งต่อไปทางอย่างมูลนิธิหญิงชายก้าวไกลที่ซินดี้ทำงานร่วมกันอย่างใกล้ชิดนะคะหนึ่งสามศูนย์ศูนย์นะคะหรือว่าองค์กรต่างๆที่เขาพร้อมที่จะแล้วก็มีศักยภาพแล้วก็สามารถดูแลซินดี้เหมือนแบบเป็นเป็นกระบอกเสียงรณรงค์แคมเปญตรงนี้ค่ะ
อ่า อืมเป็นไงบ้างอะไรคนมองว่าแล้วเราได้อะไรบ้างจากตรงนี้ที่เรามาช่วยตรงนี้สามปีที่ผ่านมา
ได้อะไรบ้างก็ได้ได้ความรู้จริงๆนะคะได้ความรู้แล้วก็ได้ค้นพบว่านี่คือหนึ่งใน passion ของซินดี้คือเหมือนกับว่าพอเรามาถึงจุดหนึ่งที่เรามีแพลตฟอร์มที่สามารถ เป็นเป็นกระบอกเสียงได้เนี่ยขึ้นอยู่แล้วล่ะว่าคุณจะเลือกอะไรเลือกมาสักอย่างหนึ่งก็ยังดีจะชอบจะจะช่วยสัตว์จะรักโลกจะอะไรก็ตามของซินดี้จะเป็นเรื่องของผู้หญิงเพราะคิดว่าทุกคนมีหน้าที่ช่วยกันทำให้สังคมดีขึ้นไม่มากก็น้อยค่ะไม่จำไม่จำเป็นต้องเป็นคนดังค่ะ
อ่า อืมคือ อืมอะไรคนก็ยกให้เราเป็นแบบว่าผู้หญิงต้นแบบอีกคนหนึ่ง
คือเราก็เหมือนอาจจะเป็นช่วงเวลาของชีวิตเหมือนกับเราได้ค้นพบว่าเอ้ยเราเราเนี้ยใช่แล้วแล้วเราก็รู้สึกว่าเราอยู่ใน position ที่เราสร้างแรงบันดาลใจได้ หลายๆคนก็มามาขอความปรึกษาหรือว่า inspiration จากซินดี้ก็ไม่ได้ถือว่าตัวเองเก่งหรือ perfect อะไรตรงไหนนะคะ เราก็ยังอยู่ในการเรียนรู้ซินดี้ถือวิธีถือถือว่าเราก็เรียนรู้ไปเรื่อยๆ แต่อะไรที่เราเจอแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันใช่มันอะไรอย่างเงี้ยเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนอื่นก็ก็ทำ
อืม
ตอนนี้ในเรื่องของงานเนี่ยซินดี้ก็ทำเป็นคอร์สสอน เดินแบบถ่ายแบบ แล้วก็สอนบุคลิกภาพ สอนความมั่นใจอะไรอย่างเงี้ยด้วยค่ะ ก็ คิดว่าในยุคโควิดน่าจะเป็นออนไลน์เรียนเองที่บ้านแบบนี้ก็ก็จะจะสะดวกดีสำหรับใครที่อาจจะไม่สะดวกที่มาเจออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนี้กลายเป็นมีสอนออนไลน์ด้วย
สอนออนไลน์เป็นคอร์สชื่อ Runway to Real Way อะค่ะก็ก็คือเป็นแบบ
อืม
ยี่สิบ chapter เลย สอนตั้งแต่ภายในสู่ภายนอก การดูแลตัวเอง วิธีการ present ตัวเองทำการบ้านยังไง วิธีการเป็นมืออาชีพ professional อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ค่ะ
ที่จะย้อนไปเรื่องเมื่อกี้หนึ่งเรื่องของคนดูแลผู้หญิงนะคือพอมีคนมาขอคำปรึกษาเยอะๆอะทำหลายๆคนทำให้เราแบบเอามาเครียดกันเรื่องเราด้วยมีไหม
ก็ก็ยอมรับว่าบางเรื่องก็แบบ คือเขาก็พยายามที่จะ ระบายขอความช่วยเหลือนะคะก็ก็ก็จะให้กำลังใจไปแต่แบบต้องถือว่าเป็นเบื้องต้น แล้วก็จะส่งต่อให้กับคนที่เขาสามารถดูแลได้เต็มที่นะคะ
อืม
แต่ทุกๆเคสที่เรารับรู้รับรับทราบเนี่ยก็ก็เอามาทำเป็นเหมือนกับเป็นการวิจัยของเราไปในตัวเนี่ยค่ะว่าสุดท้ายแล้วอย่าลืมนะว่าบางทีเราคิดเรื่องใหญ่เรื่องรณรงค์อย่างเงี้ยแต่มันเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่เจอผู้หญิงคนหนึ่งที่ชีวิตของเขามันถูกผลกระทบตรงเนี้ยอย่าลืมว่า
อืม
มันมันแล้วแต่คนด้วยค่ะ
เรียกว่าเหมือนนะตอนนี้ต้องช่วยกันนะเพื่อนหญิงพลังหญิงอะไรอย่างเงี้ย
ก็ช่วยสิคะวันนี้ก็เป็นวันสำคัญมากๆด้วยนะคะแต่ว่าไม่อยากจะให้มันเป็นแค่วันนี้วันเดียวเนาะมันต้องสามร้อยหกสิบห้าวันที่เราควรที่จะสนับสนุนผู้หญิงไม่ใช่แล้วก็ไม่ใช่ว่าผู้หญิงช่วยผู้หญิงแล้วก็ต่อต้านผู้ชายอย่าคิดว่าซินดี้เป็นเฟมินิสต์ที่แบบว่าไม่
อ่าใช่ ไม่เอาเลย
ไม่ไม่เอาเลยไม่ไม่จริงไม่จริงซินดี้เป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่มีแบบอย่างสามีที่ support เต็มที่คือมันต้องใช้ความร่วมมือกัน
อืม
เราเป็นประชากรครึ่งหนึ่งอีกครึ่งหนึ่งก็คือผู้ชายเราต้องอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขแล้วก็เกื้อกูลกันนะคะสิ่งที่ซินดี้เรียกร้องคือ ขออย่าใช้ความรุนแรงต่อผู้หญิงนะคะผู้หญิงสามารถที่จะเข้าถึงโอกาสต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการศึกษาเรื่องของอาชีพการงานการสามารถก้าวมาเป็นผู้นำได้เนี่ยก็ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่เราคงต้องคุยกันอีกสักพักใหญ่
อ่าใช่ อืม แล้วอยากเป็นกระบอกเสียงไงบ้างเพื่อให้แบบว่าอ่ะผู้หญิงได้มา บ้าง
ก็จริงๆแล้วมันก็จริงๆแล้วผู้หญิงประเทศไทยเนี่ยเป็นผู้นำในเรื่องของผู้หญิงในธุรกิจนะเราคืออันดับต้นๆของโลกนะคะในเรื่องของ ซี อี โอ ในเรื่องของการทำธุรกิจแต่อาชีพอื่นๆหรือว่าเรื่องของการเมืองเนี่ยก็ยังยังยังน้อยเหลือเกินนะคะหรือแม้แต่ผู้หญิงที่ สามารถขับเคลื่อน ในเรื่องของการศึกษาอะไรอย่างเงี้ยด้วยก็ก็ก็อยากจะเห็นผู้หญิงมากขึ้นในตำแหน่งที่เป็น leadership มากขึ้นนั่นเองค่ะ
อืม อ่ะ ในฐานะวันนี้วันสติกรของเราด้วย อยากบอกอะไรกับ ผู้ชายบางคนที่บางทีบางทีลงมือลงไม้กับผู้หญิงหรือทำร้ายผู้หญิงบ้างให้เกียรตินิดนึงเลย
ค่ะ <laughs> คือจะต้องเข้าใจว่าบางทีมันถูกสังคมบ่มเพาะมาว่าการทำความรุนแรงหรือว่าการมองว่าผู้หญิงเป็นเป็นด้อยกว่าเราเนี่ยมันมาจากการปลูกฝังนี่คือสาเหตุที่ซินดี้ต้องการ เปลี่ยนการปลูกฝังเยาวชนนะคะโดยที่อยากจะฝากคุณพ่อคุณแม่ใครที่มีลูกน้อยอยู่ในการดูแลไม่ใช่แค่เด็กผู้หญิงนะคะโดยเฉพาะเด็กผู้ชายสอนลูกให้เข้าใจว่าสิทธิเนื้อมนุษยชนเนี่ยมันมันเท่าเทียมกันมันอาจจะแตกต่างผู้หญิงกับผู้ชายไม่เหมือนกันอยู่แล้ว
อ่า
แต่ควรที่จะได้รับสิทธิ์เหมือนกันนะคะแล้วก็อยู่บนพื้นฐานของความเคารพเหมือนกันนะคะไม่มีไม่มีเหตุผลที่จะต้องลงไม้ลงมือไม่ว่าฝ่ายใดก็ตามผู้หญิงก็อย่าไปทำผู้ชายนะคะ
อืม
ก็ก็ฝากตรงนี้ด้วยอะค่ะ
อืมอ่ะพอเราอยู่ตรงนี้แล้วพอเราเห็นเคสต่างๆเห็นข่าวต่างๆที่โดนทำร้ายความรู้สึกเป็นยังไง
ความรู้สึกคือความรู้สึกคือเป็นห่วงนะเพราะว่า เอ่อมันมันเหมือนเพิ่มขึ้น เยอะขึ้นนะคะขึ้นเรื่อยๆแล้วก็โควิดเป็นสิ่งที่ทำให้ปัญหาความรุนแรงต่อผู้หญิงทวีคูณเลยเพราะอะไรเพราะความเครียดเพราะการที่ผู้หญิงต้องถูกกักอยู่ที่บ้านกับคนที่ทำร้ายเธอนะคะทางออกทางเศรษฐกิจไม่มีไม่มีงานไม่มีอะไรอย่างเงี้ยคือมันเครียดอะเข้าใจแต่ว่าทำไมผู้ชายถึงคิดว่าไประบายความเครียดกับแฟนกับภรรยากับลูกเอ่อมันต้องมีวิธีอื่นที่เราจะมามามาก้าวผ่านช่วงนี้ไปนะคะเอ่อสิ่งที่ซินดี้เป็นห่วงมากที่สุดนะคะก็คืออายุ ของคนที่ถูกกระทำความรุนแรงโดยเฉพาะทางเพศลดลงน้อยลงทุกปี เด็กเดี๋ยวนี้มันคือเด็กแล้วเด็กก็ทำกันเองด้วยนะคะคือมันเกิดอะไรขึ้นกับสังคมที่เรามองว่าเรื่องนี้เป็นหนึ่งเรื่องที่ยอมรับได้หรือเรื่องที่อุ๊ยอย่าไปพูดถึงมันเดี๋ยวมันก็หายไปเองหรือว่ามันเป็นเรื่องที่มันพอแบบพอเข้าใจอ่ะเพราะผู้หญิงแต่งตัวแบบนี้เพราะเธอออกไปกินเหล้าการกระทำเธอไปอ่อยเขาหรือเปล่าคือคำคำถามทั้งหมดเนี่ยมันมันเป็นผู้หญิงหมดเลยทำไมเราต้องเป็นฝ่ายที่จะต้อง
อ่า คนคนเดียว
perfect ตลอดเวลาทุกปอยปกคอยปกป้องตัวเองตัวเองตลอดเวลาก่อนจะออกจากบ้านก็ต้องคิดก่อนว่าแต่งตัวแบบนี้โอเคไหมจะไปแบบทำให้คนอื่นมาสนใจเราเกินไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยมันมันไม่
อืม
<laughs> มันไม่ไหวอ่ะมันเหนื่อยอ่ะ
เรียกว่าเราเองก็จะสู้ต่อไปให้ถึงที่สุด
คือแค่คือจะถามว่าสู้คือเราจะสู้ตลอดไม่ได้มันไม่มีแรงซินดี้แค่อยู่ตรงนี้แหละพูดไปเรื่อยๆมีโอกาสเมื่อไหร่ก็จะพูดไปอย่างเงี้ยเพราะซินดี้คิดว่ายิ่งเราพูดผู้ชายเองก็อาจจะรับฟังบ้างนะคะผู้หญิงเองก็คิดว่าเออจริงแล้วเขาก็จะได้พูดต่อต่อต่อยิ่งต่อต่อกันไปมันก็จะยิ่งเป็นพลังขับเคลื่อนได้เป็นอย่างดีค่ะ
เพื่อเป็นกระบอกเสียงไป
ก็คืออธิบายไม่ใช่ว่าแบบแม่ได้ <laughs> ตอนนี้ก็เหมือนแบบอธิบายเขาเข้าใจว่างานคืออะไร
อืม ให้เขาได้เข้าใจว่ามันต้องไอ้นี่ หนึ่งสองอีกรูปนะคะ
เดี๋ยวค่อยเล่นอะไรอย่างเงี้ย
เออทุกคนเป็นอย่างนี้หมดเลย
เออ
ติดตามข่าวบันเทิงที่ ไนน์เอ็นเตอร์เทน Channel อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะ